เรื่องนรกสวรรค์ที่น่าอ่านกันก็คือ พระมาลัยลงไปโปรดสัตว์นรก มีอยู่ตอนหนึ่งที่พระมาลัยถามท่านยมราชว่า พระมาลัย นรกเหล่านี้น่ากลัวเหลือเกิน ใครสร้างนะมหาบพิตรท่านยมราช ไม่มีใครสร้างหรอกพระคุณเจ้าขอรับ พระมาลัย ถ้าอย่างนั้นนรกเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเล่ามหาบพิตรท่านยมราช เกิดขึ้นได้ด้วยผลกรรมของสัตว์ที่ทำไว้นั่นเอง พระมาลัย สัตว์จะไปสู่นรกนั้นไปด้วยกรรมอะไรมหาบพิตรท่านยมราช ไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง และไปด้วยอคติสี่ คือ 1. ฉันทาคติ ทำด้วยความรักใคร่ชอบใจ ไม่พิจารณาให้เป็นยุติธรรม มีความลำเอียง คือลำเอียงเพราะรักใคร่กัน 2. โทสาคติ ทำด้วยความโกรธ คือลำเอียงเพราะไม่ชอบกัน 3. ภยาคติ ทำด้วยความกลัว เช่น กลัวอาญา เป็นต้น 4. โมหาคติ ทำด้วยความหลง ไม่พิจารณาโดยรอบคอบ ไม่ตั้งอยู่ในความยุติธรรม ดิฉันเคยฟังอาจารย์พูดถึงท่านยมบาลหรือท่านยมราช อาจารย์ที่สอนดิฉันกล่าวว่า ท่านยมบาลท่านใจดีมาก ท่านไม่อยากให้ใครลงนรก ท่านจะช่วยให้ถึงที่สุดก่อน ถ้าช่วยไม่ได้จริงๆ พวกนายนิรยบาลจึงกลูกันเข้าไปจับตัวผู้นั้น แล้วนำตัวไปลงโทษ ดิฉันดูจากหนังสือแล้วเห็นตอนท้ายสุดของการสนทนากันระหว่างพระมาลัยและท่านยมราช ท่านยมราชกล่าวในตอนสุดท้ายที่พระมาลัยท่านถามเกี่ยวกับเทวทูตทั้ง5ข้อแล้ว ท่านกล่าวต่อดังนี้ ท่านยมราช ถ้าตอบได้สักข้อใดข้อหนึ่ง โยมก็ต้องปล่อยไปสวรรค์ ถ้าสัตว์เหล่านั้นทำกรรมอันลามก หมิ่นประมาทคำสอนของนักปราชญ์ก็ระลึกไม่ได้ เมื่อระลึกไม่ได้ นายนิรยบาลก็จับสัตว์นั้นนำตัวไปลงโทษตามยถากรรม โยมนี้มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์เหมือนมารดาบิดา มีเมตตากรุณาต่อบุตรธิดาฉะนั้น เมื่อพระคุณเจ้าไปยังมนุษย์โลกแล้ว ขอนิมนต์พระคุณเจ้าช่วยเทศนาสั่งสอนเหล่ามนุษย์ให้หมั่นพิจารณาเทวทูตทั้งห้านี้เป็นเนืองนิดด้วย เพื่อจะได้เกิดสังเวชสลดใจ คิดหาอุบายทำตนให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ถึงความสุขสำราญเบิกบานใจตามในที่โยมได้แสดงมานี้เถิดพระคุณเจ้าผู้เจริญในวงเล็บ เทวทูตทั้งห้านั้นได้แก่ ทารก คนแก่ คนเจ็บป่วย คนต้องราชทัณฑ์และคนตาย เกิดแก่เจ็บตาย เกิดไม่ได้หมายความแค่สเปิร์มกับโอวุมผสมกันแล้วเท่านั้น แต่ต้องมีวิญญาณเข้าไปปฏิสนธิด้วยปฏิสนธิวิญญาณนั้นมีวิญญาณเข้ามาถือครองภายใน 3-7 วัน ภายหลังที่สเปิร์มกับโอวุมผสมกันแล้ว หากไม่มีวิญญาณเข้ามาถือครอง ก็ถือว่าสัตว์นั้นยังไม่เกิดในทางปรมัตถ์ของคัพภเสยกะ หรือมนุษย์ก็กลายเป็นว่าการตั้งครรภ์นั้นเกิดการแท้งไปนั่นเองในทางโลก ในปฏิสนธิวิญญาณนั้นก็เหมือนจิตประเภทอื่นๆคือมีการเกิด ตั้ง ดับ คืออุปาทขณะ ฐีติขณะ และภังคขณะ แก่นั้นเกิดขึ้นครั้งแรก ที่ฐีติขณะของปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณนั้น สัตว์เกิดที่อุปาทขณะ มีรูปที่เกิดจากกรรมเกิดขึ้น ขณะต่อไปเป็นฐีติขณะ ก็มีรูปที่เกิดขึ้นจากอุตุชรูป เกิดขึ้นครั้งแรก มีเตโชธาตุเป็นพลังให้สัตว์นั้นสร้างร่างกายขึ้นมา ในเตโชธาตุนั้นย่อมมีชิระนะเตโช เป็นหนึ่งในเตโชธาตุทั้งสี่ และชิรณะเตโชนี้เองทำให้สัตว์นั้นมีความแก่เกิดขึ้นทุกๆขณะของรูป มนุษย์นั้นเมื่อเกิดขึ้นก็แก่ทันที ในขณะต่อไป ซึ่งก็คือในฐีติขณะของปฏิสนธิวิญญาณเป็นต้นไปในทางปรมัตถ์อัปปติจจะฉันนทุกข์ เพราะไม่ต้องถามก็รู้ และเพราะปรากฏการกระทำด้วย เว้นทุกขทุกข์เสีย ทุกข์ที่เหลือมีชาติเป็นอาทิ ซึ่งมาในพิวังแห่งทุกขสัตว์ทั้งหมดเรียกว่า ปริยายทุกข์ เพราะความเป็นวัตถุแห่งทุกข์นั้นๆ ส่วนทุกขทุกข์เรียกว่า นิปปริยายทุกข์ คัพโภกกันติมูลกทุกข์ ในทุกข์เหล่านั้น ชาติจัดเป็นทุกข์ เพราะความเป็นวัตถุแห่งทุกข์อันมีในอบาย ที่แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงประกาศไว้ในสูตรทั้งหลาย มีพานบัณฑิตสูตรเป็นอาทิ โดยเป็นข้ออุปมา มีอุปมาโดยหลุมฐานเพลิงเป็นต้น และแห่งทุกข์อันต่างโดยทุกข์มีการก้าวลงสู่ครรภ์เป็นมูลเป็นต้น ในมนุษย์โลกซึ่งเกิดขึ้นแม้ในสุคติ ในทุกข์เหล่านั้น เป็นทุกข์อันต่างโดยทุกข์มีการก้าวลงสู่ครรภ์เป็นมูลเป็นต้น ก็แลสัตว์นี้เมื่อเกิดในท้องมารดา ก็หาใช่เกิดในกลีบดอกไม้มีอุบล ปทุมและบุญทริศเป็นต้นไม่ ที่แท้ย่อมเกิดในกุจฉิประเทศ ก็คือส่วนหนึ่งของท้อง ใต้กระเพาะอาหารใหม่ เนื้อกระเพาะอาหารเก่า ท่ามกลางแห่งหน้าท้องและกระดูกสันหลังเป็นที่คับแคบอย่างยิ่ง มืดมิดอบอวลด้วยกลิ่นอายอันเหม็นซึ่งกลิ่นซากสัตว์ที่กินเข้าไปนั่นเอง ทำให้เกิดขึ้นน่าเกลียดยิ่งนัก ราวกับตัวหนอนเกิดอยู่ในปลาเน่าขนมบูดและหลุมน้ำครำเป็นต้นฉะนั้น สัตว์ที่เกิดอยู่ในท้องมารดานั้น ร้อนอบอยู่ด้วยสัมภวะ ก็คือน้ำกำเนิดน้ำเลี้ยง ในท้องของมารดา ถูกต้อนอยู่เหมือนปุดปากักก็คือข้าวต้มมัด ถูกนึ่งอยู่เหมือนขนมก้อนแป้ง ปราศจากความไหวกาย มีคูเหยียดเป็นต้น เสวยทุกขนาดหนักอยู่ตลอดทศมาสนี้เป็นทุกข์ที่มีการก้าวลงสู่ครรภ์เป็นมูลเป็นอันดับแรก คัพภปริหรณมูลกทุกข์ประการหนึ่ง สัตว์นั้นได้เสวยทุกข์ขนาดหนักอันใด ในเพราะการลื่นล้ม การเดิน การนั่ง การลุกขึ้น และการพลิกตัวโดยเร็วของมารดาเป็นต้น เพราะการกระทำมีการฉุดกระชากลากถู กระแทกและการผลักเป็นต้นเหมือนลูกแกะอยู่ในมือ นักเลงสุรา และเหมือนลูกงูอยู่ในหมองู อันหนึ่ง สัตว์นั้นได้เสวยทุกข์กล้าอันใด ในเวลาที่มารดาดื่มน้ำเย็น เป็นเหมือนสัตว์ที่ตกนรกหนาว ในเวลาที่มารดากลืนข้าวต้มและข้าวสวยร้อนลงไป เหมือนถูกปลายด้วยเม็ดฝนถ่านเพลิง ในเวลาที่มารดากลืนอาหารรสจัด เช่นเค็มและเปรี้ยวเป็นต้นลงไป ก็เหมือนได้รับการลงโทษ ทุกนี้เป็นคัพภปริหรณมูลกทุกข์ ก็คือทุกข์มีการบริหารครรภ์เป็นมูล คัพภวิปัตติมูลกทุกข์ ทุกข์อันเกิดขึ้นแก่สัตว์นั้นผู้ถูกกำชวาตะของมารดาเมื่อคลอดผัดผัน ก็คือศีรษะให้กลับลงตรงช่องคลอดอันน่ากลัวยิ่งประดุจปล่องเหว ถูกเบ่งออกมาทางช่องคลอดอันแคบยิ่งนัก ประดุจช้างใหญ่ถูกดันออกมาจากทางช่องดาน และถูกบีบด้วยภูเขาก็คือขื่อหรือเชิงกราน เหมือนสัตว์นรกถูกบดด้วยสังฆาตบรรพตทุกนี้เป็นวิชายนะมูลกทุกข์ ก็คือทุกข์มีการคลอดเป็นมูลพหินิกะขมณมูลกทุกข์ทุกอันใดที่เป็นเช่นกับการแทงและผ่าด้วยปลายเข็มและคมมีดโกน ในเวลาที่เขาลับด้วยมือให้อาบน้ำล้างก็คือคันมลทิน และเช็ดด้วยผ้าเป็นต้น เกิดขึ้นแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วซึ่งมีร่างกายยังละเอียดอ่อนเช่นกับแผลใหม่ทุกนี้เป็นมาตุกุชิโต พหินิกะขมณมูลทุกข์ก็คือทุกข์มีการออกมานอกท้องมารดาเป็นมูลอัตตุปักกมะมูลกทุกข์ในความเป็นไปต่อแต่นั้นไป ทุกข์อันใดเกิดมีแก่สัตว์นั้นผู้ทำร้ายตนเองก็ดี ผู้ประกอบอาตาปนะปริตาปนานุโยคประกอบการทรมานตัวตามทำนองวัดของเดียรถีมีเจลกวัด วัดของชีเปลือยเป็นต้นก็ดีผู้ไม่กินอาหารและแขวนคอตายด้วยอำนาจความโกรธก็ดีทุกนี้เป็น อัตตุปักกมะมูลกทุกข์ทุกมีการทำตัวเองเป็นมูลปรุปักกมะมูลกทุกข์ ทุกอันใดเกิดขึ้นแก่สัตว์นั้นผู้ได้รับการกระทำมีค่าและจองจำเป็นต้น แก่คนอื่นทุกนี้เป็นปรุปักกมะมูลกทุกข์ก็คือทุกมีการถูกคนอื่นทำเอาเป็นมูลสรุปชาติทุกข์ชาตินี้เป็นพื้นหรือที่ตั้งแห่งทุกข์ทั้งปวงนี้แท้ดังกล่าวมาเพราะเหตุนั้นนักปราชญ์จึงกล่าวคำประพันธ์ไว้ว่าชาเยทะโนเจ โนระเกสุสตโต ทุกขาติสภะปะทมังอิมาหะชาติงหากว่าสัตว์ไม่พึงเกิดในนรกทั้งหลายแล้วไซ เขาก็ไม่พึงได้รับทุกข์เหลือทนมีเผาด้วยไฟเป็นต้นในนรกนั้น ถ้าไม่เกิดทุกข์จะพึงได้ที่ตั้งที่ไหนเล่าเพราะเหตุนั้นพระมุนีเจ้าจึงตรัสความเกิดในนรกนี้ว่าเป็นทุกข์ทุกข์ในพวกสัตว์เดรัจฉานเป็นอันมาก เกิดเพราะถูกฆ่าด้วยแส้ปะตักและท่อนไม้เป็นต้น อันใดทุกข์อันนั้นเว้นความเกิดในพวกดิรัจฉานนั้นเสียจะพึงมีอย่างไรเล่าเพราะเหตุนั้น แม้ความเกิดในพวกดิรัจฉานนั้นจึงเป็นทุกข์ อันหนึ่งทุกข์ในพวกเปรตหลายหลากเกิดเพราะความหิวกระหายลมแดดเป็นต้น ย่อมไม่มีแก่สัตว์ผู้ไม่เกิดในพวกเปรตนั้นเหตุใด แม้เพราะเหตุนั้นพระมุนีเจ้าจึงตรัสความเกิดในพวกเปรตนั้นว่าเป็นทุกข์ อนึ่ง ทุกข์ในพวกอสูรในโลกันอันเป็นที่มืดและเย็นเหลือทน หากเกิดในโลกันนั้นไม่มีไซ ทุกข์นั้นก็ไม่พึงมี เหตุใด แม้เพราะเหตุนั้นความเกิดนี้จึงเป็นทุกข์ อนึ่ง สัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดา ซึ่งเป็นเหมือนคูดนรกเป็นเวลานาน และออกมานอกครรภ์นั้นย่อมได้รับทุกข์อันร้ายกาจแม้ใด แม้ทุกข์นี้เว้นความเกิดเสียก็หามีไม่ แม้เพราะเหตุนั้นความเกิดนี้จึงเป็นทุกข์แท้ ต้องการอะไรที่จะกล่าวไปมาก ทุกข์ใดแม้เล็กน้อย มีอยู่ในที่ไหนๆในโลกนี้ก็ดี ทุกข์นี้เพราะเว้นความเกิดเสีย ก็ไม่มีในการไหนๆเลย เหตุใดเพราะเหตุนั้น พระมหาฤาษีเจ้าจึงตรัสความเกิดนี้ว่าเป็นทุกข์ก่อนทุกข์ทั้งปวง นี่เป็นวินิจฉัยในชาติเป็นข้อแรก ชราทุกข์ ในข้อว่าแม้ชราก็เป็นทุกข์นี้ มีวินิจฉัยว่า ชรามีสองอย่างคือ สังคตะลักษณะหนึ่ง ความเก่าไปแห่งขันธ์ที่เนื่องอยู่ในภพอันหนึ่ง ในสันตติซึ่งรู้กันโดยอาการ มีฟันหักเป็นต้นหนึ่ง ชราอันปรากฏคือความเก่าไปแห่งขันธ์นั้น หมายเอาในที่นี้ ชรานี้นั้นมีความแก่แห่งขันธ์เป็นลักษณะ มีการนำไปสู่ความตายเป็นกิจ มีความเสื่อมหายไปจากความเป็นหนุ่ม เป็นปัจจุบันปัฏฐาน ชื่อว่าทุกข์ เพราะเป็นสังขารทุกข์ และเพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ด้วย จริงอยู่ ทุกข์อันเป็นไปทางกายและทางใจนี้ใด มีปัจจัยเป็นอเนก เช่น ความหย่อนยานแห่งอวัยวะใหญ่น้อย ความพิการแห่งอินทรีย์ ความมีรูปร่างวิกล ความเป็นหนุ่มหายไป ความเพียรหรือความกล้าตกไป สติหรือความจำและมติความคิดอ่านจากไป และเป็นที่ดูแคลนของคนอื่นเป็นต้นเกิดขึ้น ชราเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์นั้น เพราะเหตุนั้นนักปราชญ์จึงกล่าวคำประพันธ์นี้ว่า องคานังสิถีลีภาวา เปยสมาตสมาชราทุกขา มัจจะ สัตว์ที่จะต้องตายได้รับทุกข์ทางกายและทางใจอันใด เพราะความหย่อนยานไปแห่งองคาพยพ เพราะความวิการไปแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย เพราะความเสื่อมหายไปจากความเป็นหนุ่ม เพราะความถดถอยไปแห่งกำลัง เพราะความจากไปแห่งสติความจำเป็นต้น เพราะลูกเมียของตนเองก็ไม่พึงใจ และเพราะถึงซึ่งความอ่อนเพลียยิ่งขึ้นเพราะเหตุที่ทุกข์ที่กล่าวมาล้วนแต่มีชราเป็นเหตุ เพราะเหตุนั้นชราจึงเป็นทุกข์นี่เป็นวินิจฉัยในชรา มรณะทุกข์ แม้ในข้อว่าแม้มรณะก็เป็นทุกข์นี้ มรณะก็มีสองคือสังคตะลักษณะซึ่งท่านหมายเอากล่าวไว้ว่า ชรามรณะสงเคราะห์ด้วยขันธ์สองดังนี้ 1. ความขาดการติดต่อกันไปแห่งชีวิตตินทรีย์ที่เนื่องอยู่ในภพอันหนึ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายถึงตรัสไว้ว่าความกลัวตายมีอยู่เป็นนิจดังนี้ 1. มรณะคือความขาดชีวิตตินทรีย์นั้น ประสงค์เอาในที่นี้แม้คำว่าชาติปัจจยามรณะความตายมีเพราะความเกิดเป็นปัจจัย อุปักกมะมรณะความตายเพราะการกระทำสรสมรณะความตายโดยสภาพคือตายเอง อายุกะขยะมรณะ ความตายเพราะสิ้นอายุ ปุญญขยะมรณะความตายเพราะสิ้นบุญดังนี้ก็เป็นชื่อของมรณะคือความขาดชีวิตตินทรีย์นั่นเองมรณะนี้มีจุติคือความเคลื่อนไปจากปัจจุบันภพเป็นลักษณะมีวิโยคความพลากไปจากสัตว์และสังขารตามที่ตนได้ไว้ เป็นกิจมีคติวิปวาสความพลัดจากคติความที่ตนเข้าไปถึงแล้วไป เป็นส่วนที่ว่าเป็นทุกข์พึงทราบว่าเพราะความเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์เหตุนั้นนักปราชญ์จึงกล่าวคำประพันธ์นี้ไว้ว่าปาปัสสะปาปกัมมาธิเป ทุกขมิจเจวะภาสิตังทุกทางใจอันใดมีขึ้นโดยไม่แปลก แก่คนที่กำลังจะตายที่เป็นคนชั่ว เห็นนิมิตมีกรรมนิมิตฝ่ายบาปเป็นต้น แม้ที่เป็นคนดีทนทานพลัดพรากอันมีของรักเป็นที่ตั้งไม่ไหว อันหนึ่งทุกทางกายอันใด มีข้อและเส้นเอ็นขาดเป็นต้น มีขึ้นแก่คนทุกคนที่มีกรรมฐาน ก็คือตำแหน่งสำคัญของร่างกายถูกลมร้ายแทงเอาทุกนี้เป็นทุกข์คนทนไม่ไหวแก้ไขไม่ได้เพราะเหตุที่มรณะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์นั่นเพราะเหตุนั้นมรณะนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเป็นทุกข์แท้นี่เป็นวินิจฉัยในมรณะ